ครับเกษตรกรบ้านทุ่งของเรามาแล้วนะครับ วันนี้ เรามาดูการ พรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับ วันนี้พรีเซนเตอร์ของเราก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮ้าเนี่ย สุดยอดครับออกไปเลย โอ้โหรถไถใหญ่ โอ้โห คันใหญ่คันใหญ่ ออกมา คือการใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับ หลังจากที่เราปลูกแล้ว ประมาณ3 4 5เดือน6เดือน นี่ก็ปลูกตั้งแต่เดือน ตุลาคมนะครับ ช่วงนี้ก็ปลายเดือนเมษาพอดีนะครับฝนตกมาแล้วก็เลยใส่ปุ๋ย นะครับ การใส่ปุ๋ยแล้วก็หว่านนะครับหว่านไปตามร่องนะครับ เห็นไหมครับนี่ เมล็ดปุ๋ย ใช้ปุ๋ยเคมีช่วยนะครับ เนื่องจากว่า อ้อยก็ต้องการแร่ธาตุแล้วก็ ปุ๋ยไปเลี้ยงลำต้นเพื่อให้ต้นงามนะครับ เราจะเห็น แบบนี้นะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วเราก็จะใช้รถไถเล็กนะครับ พรวนดินตามร่อง นี่คือการพรวนดินนะครับมันจะมีรถไถเล็กโ ต้องเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับถึงจะไถได้ไม่งั้นเราเข้าป่าไปเลยนะ <laughs> ไปวนนะครับ ต้องใช้วนนะครับ ตีโค้งนะครับ ต้องตีโค้งให้ได้ นะครับ ไม่งั้น ก็จะเข้าป่าอ้อยนะครับ เห็นไหมครับ วิ่ง แบบนี้เลยครับ เห็นไหม เวลาไถดินก็จะพรวนขึ้น ผานก็จะเป็นผานซ้ายผานขวานะครับ ตีออกทางซ้ายทางขวา ก็กบเข้าไปใน โคน กออ้อยพอดีนะครับ ท่านผู้ชมเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยมีความสนใจอยากจะ ดู การปลูกอ้อย นี้ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นพืช อ้อยแล้วก็เป็นนำไปผลิตน้ำตาล ครับ <coughs> เราจะเห็น อยู่สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก2ไร่ครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าปลูกจริงก็ปลูกหลายร้อยไร่เลยนะครับ อันนี้ก็เราก็จะแบ่งปลูกเป็นพืชไร่ มียางพารา มีอ้อย มีมันสำปะหลังนะครับ <coughs> ไปได้มา <laughs> หาแย่ไข่มดแดง <laughs> โอเค ตรงนี้อ้อยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะ แล้งนะฝนไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยแล้วก็น่าจะงามขึ้นมานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับช่วงเดือนเมษา ฝนตกลงมาแล้วปลายเมษา ไปกวนนะครับ เป็นไงครับ สุดยอด ตอนนี้กำลังถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ นะก็จะเห็น เดี๋ยวเราจะไปดักดูตรงนู้น ร่องนี้มาแล้วเมื่อกี้ดูสิครับว่าเขาจะมาทางไหน น่าจะเข้าข้างในนะครับน่าจะเข้าข้างในแล้วก็ตีออกมาเรื่อยๆ นะครับ ไม่ใช่ข้างในครับข้างในหมายความว่าด้านนี้นะครับด้านซ้ายเห็นไหมครับ ก็จะได้โค้ง <coughs> ตีโค้งของ รถไถพอดีนะครับ นี่คือเทคนิคการไถกลบ ครับใส่ปุ๋ยแล้วนะครับหว่านปุ๋ย ปุ๋ยนี้ก็จะใช้สูตร 4 4 6 หรือไม่ก็สูตรที่ เรียกว่า เลข หน้าเยอะแล้วก็สุดท้าย ตัวท้าย 00 นะครับโอเคครับมาแล้วครับตอนนี้เราต้องหลบนะครับเราไม่หลบไม่ได้นะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าเรามาถ่ายทำ โอ้โหพรวนดิน ยอดครับ เป็นไงครับท่านเห็นแล้วอยากจะมาทำ เกษตรกรรมเกษตรกร เป็นเกษตรกรปลูกอ้อยปลูกมันนะครับก็มาได้นะครับ โอเคไหมครับ ครับก็วันนี้เรามา ถ่ายทำการ กลบ ดิน พรวนดินใส่ปุ๋ยพรวนดินอ้อยนะครับอ้อยเป็นพืชไร่พืชเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ฉะนั้นในช่วง หลังจากปลูกแล้วนะ 5-6 เดือนนะครับพออ้อยขึ้นมางาม ได้หน่อยนะครับเราก็จะ มีการ พรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อให้อ้อยนั้นได้ ธาตุอาหารได้สารอาหารแล้วก็ได้เจริญงอกงามเห็นไหมครับตอนนี้กำลังเขียว นะครับอีกประมาณ2 เดือนนะครับจะสูงท่วมหัวเลยเดี๋ยวถ้ามี โอกาสยังไงเราจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชม ได้รับชม การ ดูแลอ้อยนะครับซึ่งไม่ได้ยากนะครับในการดูแลพืชไร่นะครับเพราะว่าการปลูก แล้วก็การดูแลรักษา โดยเฉพาะพืชไร่จริงๆนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ เกษตรกรแถวนี้เขาไม่ได้ใช้น้ำเลยนะครับ ปลูกโดยธรรมชาติรอน้ำฝนเห็นไหมครับ ฉะนั้นหลังจากฝนตกนะครับ ก็ดินก็ชุ่มนะครับ ดินก็ชุ่ม ถือว่า เป็นดินธรรมชาติ เป็นดินทรายล้วนนะครับ ก็เหมาะสำหรับการปลูกอ้อยนะครับ เห็นไหมครับ เรามาดู ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการ หว่านปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หว่านปุ๋ย แต่ก่อนไม่มีรถไถเราใช้คนกลบนะครับ ทุกวันนี้ใช้รถไถ วิ่งกลบเลยสบายมากนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ตรงนี้งามนะครับ อันนี้ก็เกือบท่วมหัวแล้วนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ โอเคนะครับ สัมภาษณ์นะครับ ท่านเกษตรกรผู้ทรงคุณวุฒิ ทำอาชีพเกษตรกรมานานแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวกบเลยกบเลยกบเลยกบ
ฮะ เอาไปดู
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง
ช่วยกันดับเครื่องก่อน <laughs> เดี๋ยว
จับล้อไหมจับล้อไหมจับล้อไหม จับล้อไหม
ต้องเอามาทางนี้เอามาทางนี้
เดี๋ยวขึ้นมาจับไปหาง
โอ้น้ำมันเครื่องรั่ว
ช็อตเด็ดเลยครับ
โอ้มันจมบ่
พี่เด้
พี่ก็เห็นนี่ก็เห็น้
โอ ก้อนหินใหญ่
ไม่เห็น ว่ามันคุยกับบอกไงเลย
มันปุ๋ยบสลาดเด้มันปุ๋ย
โอเคนะครับวันนี้ <laughs> เกิดอุบัติเหตุนะครับรถคว่ำนะครับรถไถคว่ำเราก็เพิ่งเห็นนะไม่เคยเห็นนะนี่ก็หัวแต่เห็นคือกันนะ <laughs> โอ้ เอาพอเป็นหยังพอได้เยอะน้ำมัน เครื่องเหือหลายปะ
อะไร
เฮ้ยยังทำไรอยู่
แต่พอได้เยอะมั้งนี่ก้อนหนึ่ง
เปิดไหม
อันนี้อยู่กลางอยู่ยังบ่ยังสิ
โอ้ย
มันถึก
ตายกันไหม
ไม่ต้องให้ยุ่งสิบ่ยังนี่
อันนั้นมันก้อนใหญ่นะก้อนใหญ่
ช็อตเด็ดเลยช็อตเด็ดเลย
สดเด็ดเลยว่าสันวะ <laughs> โอ้ อุบัติเหตุ <laughs> อุบัติเหตุอันนี้ต้องเรียกประกันไหมครับ <laughs> เรียกประกันราคาอ้อย
ก็ ก็
<laughs> ตอนนี้มาได้แล้วโอ้โหอันนี้เครื่องมาตรฐานสากลครับ คว่ำไปแล้วต่อเดินหน้าได้ต่อครับไม่เป็นไร <laughs> สุดยอดสุดยอดเอาไป <laughs> เราไม่ต้องเรียกประกันครับตอนนี้เราไปต่อนะครับ นี่คือเกษตรกรตัวจริง <laughs> อ่ะกำลังจะสัมภาษณ์ท่านหัวหน้าใหญ่หน่อย เอาหันหน้ามาตั้งพี่มันจะได้แสงเนาะ เป็นไงครับเฮ็ดอ้อยประมาณจักเดือนจัก ใช้เวลาโดนไปใดถึงสิได้เก็บเกี่ยวเฮา
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเต็มๆเลยนะ
ปีหนึ่งประมาณ ปลูกตุลา
ปลูกตุลาครับนับ
ไปตัดประมาณ
ตุลาพฤศจิกา ได้บ่
ปลูกตุลาพฤศจิกาปลูก2
ปลูกหมด
เดือน ปลูกช่วงปลายฝนเด้
ช่วงปลายฝนหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วเนาะ
ปลายฝน หลังจากเกี่ยวบ่แล้วก่อนเกี่ยวข้าวเด้ตุลา
ก่อนเกี่ยวข้าวบ่
แตะก่อนเกี่ยวข้าวเด้ตุลาปลายฝนปลายฝน
อ๋อครับ ครับ
ปลายฝน
บอกวิธีปลูกของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรบ้านเฮาเนี่ยว่าสิปลูกจังไดถึงสิได้ผลดีผลงามครับผม
อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดพิธีอันนี้เอาปลูกธรรมชาติบ่แม่นอ้อยน้ำบ่ดอก
ธรรมชาติของ
ปลูกธรรมชาติเอาหลายสู่
ก็เรียกว่า เป็นอ้อยไร่เนาะอ้อยไร่
เป็นอ้อยไร่
บ่
ธรรมดา
รอน้ำฝนเฮา
รอน้ำฝนอย่างเดียว
โอเค ขนาดน้ำฝนเนี่ยก็งามขนาดนี้ก็บ่ธรรมดานะถือว่าดินดีอยู่พอสมควร
อยู่กับสภาพดิน
แต่ว่าเราต้องรักษาจังไดครับหลังจากปลูกแล้ว ใส่ปุ๋ยใส่
ก็ บ่รักษาเด้ปลูกแล้วก็แล้วไปเลยรอฝนอย่างเดียว
ครับ รอฝน
รอฝนอย่างเดียว ก็ บางหม้องก็มีหญ้าหลายเราก็จ้างคนมาให้เอาแหน่เสียแหน่
ครับ ตอนนี้หญ้าบ่ทันขึ้นแม่นบ่
หญ้าพันขึ้น
อ๋อปกติหญ้าสิหลายแม่นบ่ครับนี่
หญ้าหลายเด้
โอ้โหถือ
ปกติหญ้าหลายเด้
ตอนนี้มื้อนี้มาใส่ปุ๋ยเนาะ
มื้อนี้ใส่ปุ๋ยเด้มื้อนี้
อันนี้ใส่สูตรหยังครับปุ๋ยนี่
สูตรต่ำสุดส่ำเงินมีนะ
ต่ำสุด
สูตรต่ำสุด688
ครับ
เพราะปุ๋ยมันขึ้นราคาปีนี้
อ๋อปีนี้ <laughs> ปุ๋ยขึ้นราคา
ปีนี้ขึ้นราคาสอบละ100พุ่นนะ 100กว่าบาทเนาะ
โอ้ ครับครับ
บาทมันซื้อบ่ไหว
เราก็เลยใส่ปุ๋ยแบบ เขาเรียกว่าคุณภาพบ่ดีปานใดว่าซั่นเถาะ
ครับใส่พอให้มันเป็นได้
พอให้มันได้ธาตุอาหารสารอาหารอยู่จักหน่อยเนาะ
ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจ พอเพียงนะครับเราบ่ได้ใส่แบบ หรูหราหมายความว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยราคาดีหรือปุ๋ยมาตรฐานสูงนะครับ
บ่แล้วสูตรซุมสูตรดีเขา สูตร15 15พู้นแหล้วบัดนี้เราใส่สูตรต่ำ
โอ้
คันเราสิซื้อสูตร15ก็แพง
ครับ
สอบละ700ซุมนี้ก็สอบละ500 570
ครับโอ้ขนาดบ่แพงนะ 570อยู่นะ
บ่แพงเด้ ซุปี
<laughs>
มัน490 สูตรนี้เคยใช้
โอ้
ต่ำสุด
อ้าวเศรษฐกิจบ่ดีแต่ว่าปุ๋ยขึ้นนี่มันจังไดคือ
ปุ๋ยขึ้นราคา
แย่จังนี่เนาะ อ่ะโอเคครับ
ครับครับ
ผู้นะเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาใส่ปุ๋ยเนาะ
ครับใส่ปุ๋ย
แล้วก็ไถกบ
ครับ
อันนี้หมายความว่าไถนี่ไถจังไดครับไถกบไถพรวนดิน
ไถถมปุ๋ย
อ๋อไถกบปุ๋ย
ถมปุ๋ยเพื่อว่าบ่ให้น้ำไหลฝนตกมาบ่ให้น้ำเข้านี้นะ
อ๋อครับ
ถมปุ๋ยไว้แล้วก็ฆ่าหญ้าไว้โต
ครับ
เพราะหญ้าน้อยกำลังขึ้นนี่หญ้าน้อยกำลังขึ้นฝนตื้อฝนใหม่หญ้าน้อยขึ้นเนาะก็ถอยถมพอดี
ครับแล้วเราต้องดูแลอีหยังอีกเนี่ยหลังจากเราไถกบแล้วนี่
ก็ดูแลกับ เอาหญ้าแล้วครับ
เบิ่งหญ้า ถ้าหญ้าขึ้นก็มาถอนมา
มาถอนมาเสียเอาแล้ว
อ๋อ ครับผม
เฮ็ดไป
โอ้ บ่แม่นน้อยๆ นะนี่นะ ขนาดแค่ 2-3 ไร่นี่ก็พุ้นนะ ถ้าหญ้าขึ้นนี่ก็ <laughs> เอาอยู่หลายเดือน
หลายเดือนแล้ว
ครับ หลายแปลงเนาะ ครับ โอเคเนาะพุ้นนะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าผลกำไรดีจังใดเฮาค่อยมาว่ากัน
ครับ
นะครับ สิมากินลาบกินก้อยนำ
ครับ ครับ
นะ ขอให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมาน
ครับ ครับ ครับ
ครับ ขอความสวัสดีจงมีแก่เกษตรกรผู้รักทำการเกษตรบ้านเฮานะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ ชมคลิปนี้อยู่ก็ถ้าชอบ ถ้าถูกใจมีประโยชน์ก็กดไลค์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ สนับสนุนให้กำลังใจเกษตรกรชาวอีสานบ้านเฮานะครับ แล้วก็ชาวเกษตรกรทั่วไปนะครับ ผู้ที่มีใจฮักในการทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม